ก็ถ้าเกิดสมมุติเราเจอเสือ ให้เราไปถีบมันทีนึงแล้วมันจะหนีเรา
ฮะ
ใช่เหรอใช่เหรอ
กูจะขย้ำเลยเนี่ย
กูจะจำคำพูดนี้ไว้
<laughs> กูจะขย้ำ
อยากใส่คอนเวิร์สและเข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง
เอาละฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผมเต้วันนี้เราอยู่การ TEXD เหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้เรามาสวมมาบทบาทเป็นไอป๊าดเหมือนเดิมนะครับนะเพิ่มเติมคือคืนนี้เราจะมีกิจกรรมอารมณ์แบบคล้ายๆแบบเป็นลูกเสือแคมป์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ลูกเสือแคมป์ในครั้งนี้นะครับจะเป็นแนวแบบ แบบล่าท้าผีอะไรประมาณนี้แบบแนวไปหาผีอะไรประมาณนี้แล้วมีเรื่องเล่ากันแบบเรื่องเล่าในชีวิตจริงมานะครับนะอันนี้กิจกรรมพวกนี้ผมคิดกันเองนะครับแบบไม่รู้ว่ามันน่าสนใจดีนะแบบ เล่าเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นไงก็ไปดูกันเลย ไงมั่งชุด
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไปไหน
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไป จริงๆอยากได้เป็นแบบหมวกแดงอะแต่แบบผมมันทะลุเยอะเลยก็เอาแบบนี้ดีกว่า
อืม หมวกนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อะไร เอา
เซนิดหน่อย
โหไฟยังแดงอ่ะไฟยังแดงอ่ะคันเนี้ย
นะ
เดี๋ยว 6 โมง
รองเท้านี่นักเรียนจัดอะ
โอ้ยเฮ้ยรองเท้าไปบอกที่เลขอะไร มันเพิ่งมากันนะเมื่อกี้ หกหกสปาร์คกี่โมง
อะไรอะนัดรวมเหรอ
เออ
ถ้าตอนนี้ได้เลยก็ดี
เขาบอกได้เลยตอนนี้ก็ดี ตอนนี้ เฮ้ยออกมาก็เจอ
ไม่เอาติดธุระหรือเปล่า
สปาร์คมีวาซอนไหม
มีอยู่ในวอร์โซนเหรอ
ป่ะ เออ
ไปลูกเสือไปต่อยไป
มึงเจอลูกเสือแน่
โอ๊ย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 
เรียก มั่ว
ก็เลยเนี่ย
แล้วไว้อะ
ไว้มันไปไหน
ก็ไว้มันบอกว่า
โอ้
6:30ไม่ใช่6 โมงข้าวเหนียวก็เลยเข้ามาวอร์โซน
ไม่บอกว่าไว้ได้เร็วได้ก็ดีไง เร็วได้เผื่อไว้
ไว้ไปโพน้ำมันอ่ะ
เฮ้ยหมดช่วยหน่อยหมด
เออเออ เออ
ไม่รู้จะต่อยใครเลยเนี่ย
เออ เราใจ เออ เออ
พี่ซิลเวอร์
นัดกันมาปั่น โอ้โห
พี่ซิลเวอร์ ต่อยกัน
นี่จะไปไหนกันล่ะคะ
เข้าค่ายนะ
บวมเฉยเลย พี่เคียวคนโทรมาพี่เคียว
ใครโทรมาไม่
โทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
เคียว
เคียวเดี๋ยวโดนบึ้มเหมือนเมื่อวานเลย
แม่งเอ้ย
เดี๋ยวโดนบึ้มเหมือนเมื่อวานเลย
อยู่ไหน
อยู่วอร์โซนทำอะไร
วอร์โซนเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
รู้จักลังเข้ามา จะโทรหาใครอะ
จะไม่ตายแล้ว
เซลฟี่อ่ะเฮ้ยไปด้วย
เหลือหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง เออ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 เอาดิเอาดิ
มา
เออเออบวกหลุดแล้วเออน็อกน็อกน็อก
เออหลุดเลยมาถ่ายรูปให้มาถ่ายรูปให้ ยืนตรงนู้นยืนตรงนู้นยืนตรงนู้นหันหน้ามาพี่แล้วยืนตรงนู้น เออนี่หันหน้ามาพี่มา โหหน้ากากไอ้สัตว์
ไม่มันต้องถ้าจะเอาหมวกมันก็ต้องนั่นไง
ฮัลโหล ไม่เจอเหรอ หมายถึงอะไร ไอ้นั่นน่ะนะ มันอยู่บนถัง
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอ้โหกางเกง กางเกงมึงไม่ได้เข้ากับชุดเลยมึงดูกางเกงกูดิโคตรเข้าโธ่
ลายเสือเลย
มึงกะจะไปไหนนะมึงจะไปทำไร่อะ ใส่หมวกใส่ผ้าใส่อะไร ปิดปากด้วยอนามัยชิบหาย
ไอ้เหี้ยแค่
โควิดไง
บาสมาบาสมามาจะถ่ายให้มาจะถ่ายให้มาเร็วเร็วหันหน้าทางนู้นหันหน้าพี่หันหน้าพี่ครับ นี่
ทางไหนทางไหน
หันหน้ามาหาพี่แล้วยืนหน้าพี่ ยืนหน้าพี่นะยืนหน้าพี่ ยืนหน้าพี่
มา
เออนั่นแหละได้ผ่านนะ
เลี้ยง
เออโอเค
ตะเบ้218
โพสเหรอ
เขาสร้างไมเบียนนะครับเขาสร้างไมเบียนนะครับ
เสื้อฟ้า
โอเคครับผม
ต่อยเล่นกันไหมครับ
โอ้ยขอโทษครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปมันถ่ายรูปมัน
เหมือนมึงไม่เหมือนมึงเป็นจ่าแทนกูอะจริงมึงแบบเยอะกว่ากูอะนะ
โทษผิดโทษผิดโทษผิด
จริงจริง
แล้ว
ไอ้ปั๊ด
มันถ่ายรูปเดี๋ยวสองคนไม่ได้
โทษผิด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 
ไม่ได้นะ
อ๋อว่าที่เรียกว่า
<laughs> มาถ่ายให้มาเร็วมาถ่ายให้มาเร็วมาถ่ายให้ถ่ายให้ถ่าย
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
มาเร็วถ่ายให้เร็ว
ต้องอยู่ไกลๆเปล่าถึงจะเห็น
เอ้ยเดี๋ยวลงไปอยู่เลเวล
ถ่ายให้
เออหมวกกูหลุดอีกแล้ว
ไปเร็วเดินอยู่ดีๆอยู่นิ่งๆนิ่งๆเร็วไหนหันให้ดีๆยืนดียืนดีๆเร็วเร็วยืนดีๆเร็ว
ทีเล็กมาถ่ายทีเล็กมาถ่าย
เร็วเอายังเอายัง
ใส่หมวกใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
เอายังเร็วไหนอีกคนนึงอะอีกคนนึงอะ
ทีเล็กโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันค้างโทหนึ่ง
ไอ้ชิคหายเอ้ย
มันค้าง
เร็วเร็วพร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะตะเบะ
ยืนในเท่ากันดีเอ้ย <laughs> ยืนในเท่ากัน
อ่ะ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 
มึง
จะขยับทำไมมัน
มึงตะโกนทำไม
หนึ่งสองสาม
เออ
อืม
เมาคีล่าสัตว์เสร็จแล้วใช่ปะ
แสงแม่งคนละอย่างกันเลย
เสร็จแล้วใช่ปะ
มันไม่เข้ากลาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แสงแม่งคนละอย่างกับเราเลยทำไมวะทำไมวะทำไมตอนเย็นของเขามันสวยกว่าของเราวะ
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว
เออ
เสร็จแล้วก็เอาดิเสร็จแล้วก็เอ้ยมึงอย่าไปเบสดิดูเดือดเลือดเพื่อเอือ
เอามาก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง
โอ้ยไม่เบสเหรอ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 เดี๋ยว
ไอ้ยัดแค่
หมวกใบที่เท่าไหร่ครับ
ใครถามหมวก
หมวก เดี๋ยวดูใหม่ก่อนเดี๋ยวดูกินนี่13
ครับ
คือแบบ เขาแบบทรงไกลๆนะสโคปคูณ6นะแบบนู่นอ่ะไกลๆมึงเดินคนแรกเลย จริง แบบ คนที่จะแบบเสี่ยงตายสุดคือมึงเลยเว้ย
ผมเหรอ
เด่นมากโคตรเตะตาเลย
เสือวิ่งหาอารูก่อนเลย
เป็นหัวสีเขียวไหม
เนี่ยก็เตือนเสือตะปบไม่โดนตะปบหางก่อนเลยนะ
เดี๋ยวมีเสือเนี่ย
เอ้แต่ตอนนั้นที่ผมไปไม่เห็นมีเลยนะ
ผมเจอบ่อยมากเลยนะ
อันนั้นอยู่ที่ดวงแล้ว
ป๊าด ถ้าเจอเสือเราเขาบอกว่าเราต้องไปถีบมันทีนึงน่ะ แล้วมันจะหนี
ใช่อะมันจะหนีอะ
รวมวิ่งหาไส้หนักกว่าเดิม
ถ้าเสือไม่หนีก็เพื่อนป๊าดหนีหมดอ่ะ
ใครจะหนีไม่หนีผมไม่รู้แต่ได้รู้ผมไม่อยู่หรอก ผมไปก่อน
ตาเบนี่ตัวเอสใช่ไหม
โอเค
ปังอย่าขับรถชนนะต้น
จ้า เหลือเท่าไหร่ทันนะเปล่า
ก็ยังไม่มีจักรยานไปซื้อเลยจ้า เหรอ
ฮัลโหลว่า
อยู่ไหนอยู่ที่เดิมปะอยู่ที่รถปะ
กำลังไปรถเอามันไปส่งโรงพยาบาลกันอยู่
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวเลือดเหลือศูนย์แล้วทุกคนเลย
เอาไปท่าที่เท่าไหร่ไป
เอาแล้วจะนัดอะไรนะที่จะเอาไฟอ่ะนัดเจอตรงไหน
ใช่ พี่นี่แล้วพี่ไปเข้าห้องติดต่อนี่แล้ว
แล้วเขามา
เขาบอกเขากำลังมาเขาก็ยังไม่มาตอนนี้
38ป่ะ
โอเค
รอก็ได้
ไม่ว่าพวกนี้ว่าจะนัดไปตรงกลาดทะเลทรายเพราะมันอยู่ใกล้
ๆนัดกลาดทะเลทรายเหรอ
ใช่ จะเอาไงเพราะว่าเห็นไว้ว่าถ้าปันเริ่มจากกระดาษนี่มันจะนานเกินไปไง
โอ้เอางั้นก็ได้กระดาษทะเลทรายก็ได้ไปลงไปซื้อไปเดี๋ยวผมรอนี่
แล้วจะให้รอตรงไหนเจอกันไหน
อ่ะ
กระดาษทะเลทรายปะหรือว่าไง
ทะเลทรายก็เราเอาพวกนี้ไปเก็บนั่นก่อนก็ได้ เก็บไอ้อะไรวะไอ้กระดาษกลางอ่ะ
โอเคเจอละ
อ่า
อ๋อมีเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวรอก่อนก็ได้
โอเค
ครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
โอเค
มาคันนี้ ปลาแล้วจินน่าล่ะ
ฮะ
ไปโรงพยาบาลเหรอ
ไอ้ที่เหลือมันไป จักรยานอ่ะแล้วเห็นว่าบางคนมันเลือดเหลือศูนย์ก็ไปโรงพยาบาลกัน
งั้นเดี๋ยวไปเจอไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเหรอ
ใช่ ตกแต่งจักรยาน ใครโทรทีเล็กอะ
พี่ไว้
ไว้
จ๋าว่า
จ๋าว่า
โอเค ทำไมจ๋าว่ามันแปลกตรงไหนล่ะ
ไม่คนลุกไงไม่รู้ ใจกับผู้หญิงมันธรรมดาแต่ใจกับผู้ชายมันคนลุก ไว้ว่าอะไร ว่า
รถไม่มี
เอ้า
มันบักน่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้อ๋อมาอย่าอุ้มมา โห
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเล่นน่ะ
เห็นพวกเจ๊เขาไป พยาบาลแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลเหรอ บอกไม่อยู่ทุกคนเลย
เอ้าไม่อยู่สักคนเลย
เออ
นี่ไง
เออผ่านไปแล้วไปไหนจะไปไหนอะ
แล้วพาผมไปเติมแบบ
ไปกระลาดกัน
แถวนั้นอยู่
เออไอ้บัสเดี๋ยว ยังไงให้ไปโทรทักไปถามเขาเลยไหมล่ะ
ว่า
ทักไปถามเรื่องของอ่ะ
เอาเลยก็ได้
ทักไปเลยเนาะ
เราจะคุยได้ไหนคุยในดิสหรือว่าคุยในเมือง
เขาคงใน Discord เขาไม่เข้ามาเลยวะ ทักไปเลยเนาะนับจำนวนคนที่ตรงนั้นมีกี่คน
จะค่อยไปนับที่นู่นค่อยไปนับที่นู่นค่อยไปนับที่นู่น
ที่นั่นที่นู่นเหรอ
มันจะหลงมันจะหลง
กระลาดทะเลทรายเนาะ
ไปโรงพยาบาลก่อน
เดี๋ยวบอกพวกมันก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าอาโคยมันหนึ่งว่านี่ มันว่าอาจารย์ยาไม่เก็บกันนะตอนนี้ โอเคโอเค
อันนั้นรวมอีกทีเอา
กระลาดทะเลทราย
โอเคกระลาดทะเลทรายโอเคเจอกันกระลาดทะเลทราย
เจอกัน
ครับผม
ตอนนี้ เลยไปเต็มเลยจะเสียกันตาย
ไอ้พวกนั้นก็เอาจักรยานไปเก็บกัน เลือดเดือดเท่าไหร่นะ
80
หมออยู่ไหมเนาะ
อยู่ไหนหมอ
บีบแต่
ลงเลยก็ได้นะ ลงไหนลงไหน
ไว้อยู่ไหนวะ
นี่ไง
เอาไงเจอหมอ
หายเหรอไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวขอนอนก่อนแป๊บนึง
นอนก่อนก็ได้อยู่หรอ กูโกโปรทีไรกูแบบแมปไม่โหลดทุกที ยิง
อันนี้ผมต้องไปซื้อรถด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
ต้องไปซื้อจักรยานได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ให้อารุพาไปก็ได้
ไป
แล้วมันเดี๋ยวกดเงิน
มีเงินใช่ไหม กดอยู่ หมอหายไปไหนไม่รู้
หมอเบสอยู่วอสโอย
อ๋อเจ๊เอา
หมอเบสอยู่วอโซนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
เห็นในทวิตเตอร์น่ะ
เนี่ยไว้นอนอยู่ เจ็บละ
แต่ว่า
ไปยังวะ
มือ20เอง
อ๋อ
โห
จักรยานใครวะน่ะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวพาไปไอเลฟไปซื้อนี่หน่อย
เลฟไปแล้วเลฟไปซื้อจักรยานแล้ว
ไปกับใคร
ไปกับอารุ
งั้นเราไปสี่คนใช่ไหมไป
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยว
ฮัลโหลว่าไง
เดี๋ยวผมไปแล้วเนี่ยไปเจอตรงนู้น
มันเปลี่ยนไม่ได้มันบั๊ก
ตรงนู้นนี่ตรงไหนเนี่ย
ต้องรอคุยกับนายกวันนี้นายกเขา
อ๋อโอเค
ไปไหนตลาด
น้ำมันพอไหมนะ
น่าจะพอ
ของผมน้ำมัน80อ่ะเห็น
เหมือนกัน
25
ไม่มันบั๊กต้องดูที่คนขับ
เติมเปล่าเติมก็ได้
น่าจะพอแหละ
เพราะเดี๋ยวก็เก็บแล้ว บอกว่าอย่าชน ถ้าไม่ชนเหม่อ
ใช่
ทำไมเหม่อ
ขยับไมค์นิดนึงนะ
โอ๊ย ทำไมไม่ถึง200เลยอะ
ชนไปนิดเดียวเองนะ
อ้าว พูดถึงก็มองเท่งไปแล้วคนนึง
ขอแล้วด้วย
ยาวเลย
น่าจะ
ขนมปังเป็นไรอะ
ล้างให้พี่
ล้างไม่ดีเลย
อยู่ดีก็ง่วง
เพิ่งพูดเมื่อกี้อย่าเรียกหมอนะ
ถ้าเราโทรเรียกหมอแล้วเอาไว้โรงพยาบาลนี่มัน
ไม่ได้
ทันกระลาทะเล
มันก็โรงพยาบาลอยู่ดีอ่ะ
กระลาทะเลทรายเลยตรงที่ใกล้ๆกับ เก็บน้ำมันที่ต้อง
อะไรวะนะ
แล้วใครที่นอนนะโคยเหรอ
คือว่า
เรียบร้อยพูดถึงปั๊บกูยังไม่โดนเสือขย่ำเลย
เนี่ยโอ้โหเฮียเยิงทะลึ่ง
มีศพบอกว่าหิวข้าวตาย ศพบอกว่าหิวข้าวตายนะ
ก็แดดมันแรงก็แง่แหละ
ไม่แรงเลยเฮียกูเห็นมันมีแต่ลมเนี่ย
ไม่รู้อะแดดแรง
มาถ่ายรูปนะ ถ่ายกี่คนนะ อ้าวจีน่าไม่ใส่หมวกเหรอ
ครับ
หมวกมันหาย
เอา F5 F5
หางเหรอ
หรือไม่เอา
แล้วแต่ใส่หรือเปล่า อยากใส่หรือเปล่า ตัวเองใส่เขาก็ใส่ งั้นเขาไม่ใส่
อ๋อกูว่าแล้วทำไมกางเกงบางคนไม่ นั่นของอารู้เอง
เงา
เอ้ยเขาแถวถ่ายรูป
แถวสาม
มีลูกวีซะด้วย
สามคนทำดีทำดี
แต่เบนี่อันไหนนะ
18
เดี๋ยว สรุปใครใจนั้นใครคุมคนแน่เนี่ย
ก็เส้นทางที่เราจะไปวันนี้ ก็ถ้าเกิดสมมุติเราเจอเสือ ให้เราไปถีบมันทีนึงแล้วมันจะหนีเรา
ใช่เหรอใช่เหรอ
กูจะขย้ำเลย
กูจะจำคำพูดนี้ไว้
กูจะขย้ำพูด
กูจะจำคำพูดนี้เอาไว้
จีน่ามา
โปรดเชื่อผม ผมไม่เคยโกหกใคร
จีน่ามาจีน่ากับไอ้เนี่ยไว้อะต่อเรียงแล้วให้ปังอยู่ซ้ายสุดอะเอ้ยซ้ายผมอะ เอ้ยขวาผมสิขวาผมสุดอะ
ใครเป็นคนไหนพวกคนเนี้ย
ป๊าป๊า
โดน
ฮะ
อย่าลืมทำแนะนำตัวกูใหม่ด้วย
อะไรอะ
ไปสวัยอะไรเลย
อ๋อแบบให้พูดเองเลยคำแนะนำตัว
ของผมด้วย
ไปไว้สวัยอะไรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิแป๊บนึง ปังกับจีน่าสลับกันนะนั่นแหละนั่นแหละ
รีบรอก็ให้อาโคตื่นก่อนแล้วค่อยถ่าย
ใช่แล้วก็นี่กำลังมาไอ้เทนนะกำลัง
ไม่ใช่รอ
กำลังขับรถมา
แม่ข้าจะ
สรุปมี9มี10คนเหรอ
ถ่ายรูปลงทวิตแล้วบอกว่าใครอยากมาก็รีบมานะครับนี่
ปรับมากันทั้งประเทศ
กูจะเมาคีล่าสัตว์แล้วเนี่ย
ใครมีลำโพงบ้างเปิดเมาคีล่าสัตว์เต้นบนเขา
โอ้โหมี
ใช่ไหมมีใช่ไหมสวยสวยสวย
มีติดตัวอันนึง
ลำโพงมีเยอะมีเกิดทุก มาแล้วกำลังมา
บางเม็ดเลย
บอกทีว่าใครอยากมาเดินป่าด้วย ดูก่อนว่าเขาไปเขาที่สูงที่สุดหรือไปเขาไหนเขาที่มีผีเขาไหน ปาดูยังว่าเขาที่มีผีเขาไหน
ดูแล้ว
รู้ใช่ไหม
แต่ยังไม่รู้ว่าเราจะนอนอีกนานไหมเพราะว่าเวลาในเกมไม่รู้เหมือนกันว่าดูยังไง
ไปอย่างนี้เลยไหมไฟไม่ต้องมี
เฮ้ยมืดจัดเลยนะไอคนที่ลงมอดสวยเรียบร้อยเลยนะ กูบอกไว้เลย
อ๋อนี่ไงดู
บนเขา
ต้องไปถึงก่อน5 ทุ่มถ้า5 ทุ่มแล้วก็จะไม่เจอ
โคตรน่ากลัวบนเขา
ต้องไปถึง
อันนี้ผมก็รู้เหมือนกันเจ๊แต่ เจ๊รู้เวลาในเกมบอกดูยังไง
ตอนนี้เที่ยง
ESC ไง
ตอนนี้เที่ยง
โอเคอย่าให้เจ๊มอบหมายเป็นคนดู
ไม่เอา
เที่ยง
เอ้า
อยากทำอะไรอยาก เป็นคนร่วมทริปชิวๆ
จังเอ้ย
ขอไปเที่ยว
มันอยู่ตรงไหนเหรอ จำไม่ได้
อะไรอ่ะผีเหรอ
เปิดแมปแล้วสแนปส่งมาหน่อย
คันกูคันไหนวะ
ไม่รู้คันกูคันนี้
คันกูคันไหนวะ
เอาง่ายๆจักรยานเหมือนกันไม่ต้องแยก
อ๋อนี่ คันนี้กูมีสีเดียวมีสีเดียว
โอ้โหสีแดงสีเดียว
สีน้ำเงินผมสีน้ำเงิน
นี่ผมคันนี้ผมรู้
น่าจะประมาณตรงนั้นนะไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้คันผม
เอ้ย คันนี้
อ๋อ
สีขาวนี่
เสือหมอบไปนะ
ไอ้ใครมีลำโพงเปิดเพลงเล่นเต้นรอดิ
หกแล้วอ่ะ
แม่
ปากหมุด
พูดอย่างนี้ เมื่อกี้มึงว่าอะไรนะลำโพงวิทยุ
ไปเลย
กูว่าแล้วไม่ต้องให้กูออก
ไปเลย
กูพูดเลย หาเพลงเอามันไม่ต้องดังมากนะ
ไหนวะอาโคอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะใครเอาไปเมื่อกี้มันไปไหนวะ
ไม่รู้วะ
เฮ้ยเปิดเพลงให้มันฟังด้วย มันอยู่ไหน
อาโคอยู่ไหน
เอ้ยทุกคนพยายามมองอาหารเนี่ย <laughs> อย่าเป็นอาเหมือนแบบอาโคย อาโคย มาแล้วมั้งนะ
มันไปไหนวะ ฮะมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมโทรหามัน
ไหนไอ้นั่นเทนนะเทน
ใช่
นั่นเทน
สวัสดีท่านผู้ชมกันนะ
เพลงเอ้ยลำโพงอยู่ไหนลำโพงอยู่ไหน
เนี่ยลำโพงเนี่ยจักรยานเนี่ย
จักรยานอ่ะ
ดูดิลูกเสือ ทั้งหลายทุกคนนะ ผมจ่าปาดกับจ่าเล็กนะ ให้เพลงแบบ ไม่เกรงใจชุดเลย
ปล่อยบุหรี่เลย
กระโดดยองยอง มันก่อนไป แล้วเราไปกลัวพร้อมๆกันไอ้
ไอ้ยังมันยังตายอยู่เลย
เอ้า
บอกไม่มาสักทีอ่ะ
หมอ
เปิดใหม่เปิดเพลงใหม่เปิดเพลงใหม่
ดูมันก็ยังจะเต้นนะไอ้เวรตาย
อ้าว
โอ้โห ตัวสายตัว
ท่าเต้น
เอาฝนตกอีกเอา
ฝนตก
แล้วมันก็เต้นกลางฝนด้วยนะ เอาไปลูกเสือจบแล้วขอยักย้ายอ้าวไม่ใช่
รอบกองไฟ
เดี๋ยวขอเปิดเพลงให้อาคุยก่อน
ในสวากาแล้วหลับแล้วอะไรไปนะ โอ้
ไม่น่าเลย
โอ้
เป็นเอตายซะแล้ว
กูเป็นอาคุยกูท้อแทนเลยจริง
ไม่น่าเลย เอกก็ยืนลาก